แม่ฟาดแล้ว ตั๊กบงกชรีวิวหน้าจริง หลังถูกชาวเน็ตแซะแรง กลายเป็นประเด็นบนโลกออนไลน์ เมื่อนักแสดงมากฝีมือ ตั๊กบงกชได้ออกมาโพสต์คลิปกำลังทานขนมอินเดียอย่างอร่อย แต่กลับมีชาวเน็ตบางกลุ่ม เข้ามาคอมเมนต์สงสัยในใบหน้าของเธอทำนองว่าสาวตั๊กไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมตรงแก้มมีก้อนสองข้าง ซึ่งสาวตั๊กก็ได้เข้าไปคอมเมนต์กลับว่า ไม่ได้ไปทำอะไรมาแค่อ้วนขึ้น และไม่ได้ไปยกกระชับ แต่ถึงอย่างไรชาวเน็ตก็ยังไม่วายหายสงสัย เข้ามาคอมเมนต์ถามอย่างต่อเนื่อง งานนี้แม่เลยขอฟาดกลับเป็นคลิป โดยงัดจมูกไปมาขึ้นลง ซูมตาให้เห็นชัดเจน ดึงคางโยกไปมา ให้รู้ว่าหน้าทั้งหน้าของเธอคือของจริงธรรมชาติ มาพร้อมแคปชั่นว่า เรามารีวิวหน้าจริงกันค่ะ จมูกจริง คิ้วจริง ฟันจริงไม่วีเนียร์คางจริง ตาไม่กรีดเนอร์ ใบหน้าไม่ฟิลเลอร์กันนะคะแฮชแท็กสำหรับคนที่มีปัญหากับหน้าดิฉัน ในคลิปทานอาหารอินเดีย เรียกว่าเคลียร์ชัดแบบนี้ ชาวเน็ตคงหายคาใจแล้วสินะ ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยของสาวตั๊กกันถล่มทลาย